ตาเนอะ คุณเจ้าอยู่มาประตูเลย จิตเอาคุณเจ้า มีลูกกายเนอะ ยิงตัวในปฏิบัติ ตา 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 ตาเจมตา
คุณเจ้า
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะพาทุกท่านมาชมประเพณีพิธีกรรมของชาวอีสานนะครับ ที่มาที่ไปของการประกอบพิธีกรรมในวันนี้ เนื่องจากวันก่อนได้เกิดพายุฝนตกกระหน่ำ และก็ฟ้าผ่าลงกลางต้นไม้ ตามความเชื่อของชาวแขมรบุรีรัมย์เชื่อว่าเทวดาลงมาอยู่ ณ ต้นไม้ เราจะต้องประกอบพิธีกรรมเพื่ออัญเชิญให้ท่านไปอยู่ที่อื่น และให้เกิดความสงบสุขร่มเย็น เกิดสิริมงคลแก่เจ้าของที่ดินครับ เรามาฟังเสียงบทสวดบางช่วงบางตอนในพิธีกรรมครั้งนี้ครับ
ธัมมัสสวนกโร อะยัมภะทันตา ออกไปเลยครับ ไป ออกมา Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Vanditātvā kāyaṃ saṅghaṃ dhammaṃ sati โอ้ เอาเว้นออกไปมันบ่ชัด Vidatthitvā ācariyapadaṃ sāmīci sakkāriyā sambhindā nibbāya saṅgāmantu māratītira siti โอมพระภูมิพระธรณี คุ้มปริเปยยาปริสายิสกายะอาการชันตุ ปาริมาชันตุ สวาหา นะโม นะมามิ จาเกเตตุมิ อนุรักขันตุ อโรคเย สุเขนะ จะ ทาคีมัสมิง วิรุณลา เวรุณโก จะ มหาราชา ภิกขะเกเตตุมิ อนุรักขันตุ อโรคเยนะ สุเขนะ จะ นาจาหาราธิสมิง เทว จา อุดร อุดรทารัสมิง ภุควาวโร จะ มหาราชา ทิปะเก เตตุมิ อุตุเม อนุรักขันตุ อโรคเย สุเขนะ จะ Sukhena ca อีสานรัศมิง ยักขะ อีสานรัศมิง ยักขะ มหารา
เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่ได้ฟังบทสวดมนต์ในการประกอบพิธีกรรมในครั้งนี้ นี่ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆ เกี่ยวกับวัฒนธรรมของกลุ่มคนที่พูดภาษาเขมรในจังหวัดบุรีรัมย์ บางท่านที่พูดภาษาเขมร หลายๆ คนอาจจะมองว่า เอ๊ะ ทำไมรูปแบบและพิธีการแตกต่างไปนะครับ ในครั้งนี้นะครับ คุณลุงของผมเป็นกลุ่มคนที่พูดภาษาลาวและภาษากวยนะครับ ดังนั้นรูปแบบและพิธีกรรมก็อาจจะไปในทิศทางของกลุ่มคนที่พูดภาษาลาวและภาษากวยนะครับ สำหรับท่านที่มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับประเพณีพิธีกรรมต่างๆ ของท้องถิ่น หลังจากที่ท่านได้รับชมคลิปวิดีโอนี้ หากท่านมีข้อสงสัย ข้อคิดเห็น หรือมีเกร็ดความรู้ดีๆ ขอให้ท่านร่วมพิมพ์แสดงความคิดเห็น แลกเปลี่ยนเรียนรู้ หรือเพิ่มเติมข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับประเพณีพิธีกรรมในครั้งนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งนะครับ